สวัสดีครับ เป็นโรคตับอักเสบจากการมีเพศสัมพันธ์จริงไหมนะครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้โค้ชเภสัชพี่โหน่งและโค้ชพิรัตน์นะฮะจาก Fit Coach Thailand เนี่ยนะครับจะมาไขข้อข้องใจเนี่ยนะครับเพราะหลายๆคนมีคำถามถามมาว่าเป็นโรคตับอักเสบชนิด B กับชนิด C แล้วก็ถามว่าติดต่อจากเพศสัมพันธ์จริงหรือเปล่าคำตอบนะฮะจริงครับมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับโรคติดต่อเนี่ยนะครับทางเพศสัมพันธ์เนี่ยนะฮะจะนำเชื้อสำหรับคนที่มีโรคหรือเป็นพาหะอยู่แล้วเนี่ยนะครับไปสู่กับอีกคนหนึ่งได้ถ้าเราไม่ป้องกันนะครับถ้าคุณเป็นไวรัสตับอักเสบ B ไปนอนกับคนที่ไม่ได้เป็นและไม่มีการป้องกันเนี่ยนะครับจะสามารถทำให้เกิดโรคอันนี้มีการติดเชื้อกันได้เลยนะครับทั้ง B ทั้ง C ซึ่งเป็นอันตรายทั้งคู่นะครับไวรัสทั้งสองตัวนี้เพราะใครที่เป็นไวรัสตับอักเสบทั้งสองชนิดนี้มีโอกาสที่จะเป็นตับแข็งแล้วก็เป็นมะเร็งตับได้ในอนาคตซึ่งต้องระมัดระวังเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเพศสัมพันธ์ครั้งใดก็ตามเนี่ยนะครับควรจะป้องกันเพราะเราไม่รู้เลยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นอีกอันนึงเนี่ยนะครับที่อยากจะแนะนำทุกๆคนนะครับเพราะตอนนี้เรานิยมกันมากก็คือไปสักคิ้วนะครับไปสักตัวการใช้เข็มฉีดยาต่างๆพวกนี้ก็จะมีโอกาสเช่นเดียวกันเข็มฉีดยาไม่สะอาดนะครับหรือว่าที่สักไม่สะอาดก็จะมีโอกาสที่จะมีการติดเชื้อได้เช่นเดียวกันเพราะงั้นต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับดูแลตัวเองให้ดีนะครับโค้ชเภสัชพี่โหน่งและโค้ชรัฐอยากให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็มีความสุขทุกๆวันนะครับขอบคุณมากนะครับที่กดติดตามนะครับและช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีนะครับ